คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็เป็นไม้มงคล ไม้มงคล ของไทยจัดอยู่ใน ประเภท ว่านมงคลนะคะ อันนี้ว่านมงคลส่งเสริมในเรื่องของ ว่านเสี่ยงทายโชคลาภนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมในกลุ่มนักเล่นว่าน ว่านชนิดนี้นะคะก็จะมีลักษณะอย่างที่เห็นนะคะ เราจะเรียกว่านชนิดนี้ว่าว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าขอดทรัพย์ เศรษฐีกอบทรัพย์ ขอดทรัพย์ ได้เหมือนกันสำหรับว่านชนิดนี้นะคะ ก็ลักษณะของว่านก็จะ เป็นไม้ล้มลุก อายุหลายปี ความสูงของเขานะคะ ความสูงของว่านชนิดนี้ประมาณ 10-15 เซนติเมตร แค่นั้นเองนะคะ 10-15 เซนติเมตร มีรากเป็นกระจุกนะคะ ตัวนี้รากเป็นกระจุกสีขาวๆ นะคะ ดูลักษณะรากของเขา อันนี้ ด้านล่าง รากของเขาจะเป็นรากที่สะสมอาหาร นะคะ เนี่ยรากของเขาลักษณะรากของเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ เนี่ยลักษณะรากของเขา รากสะสมอาหาร อยู่ใต้ดินนะคะ เป็นกระจุก สีขาวๆ ดอก ของว่านชนิดนี้ เวลาที่ว่านชนิดนี้ออกดอก จะแทงช่อดอกขึ้นมานะคะ เป็นลักษณะดอกออกที่ซอกเป็นช่อกระจะ ดอกสีขาวนะคะ ตัวนี้ออกเป็นช่อกระจะอยู่ด้านบน แทงช่อดอกขึ้นมานะคะ คือลักษณะดอกของเขา ว่านชนิดนี้ ชอบดินร่วนนะคะ ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี แสงแดดชอบแสงแดดครึ่งวันสำหรับว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ ประโยชน์ของว่านชนิดนี้ก็ เป็นประโยชน์ในเรื่องของไม้ประดับได้ด้วย สีเขียวเพิ่มความสดชื่นเป็นไม้ประดับนะคะ ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับว่านชนิดนี้นะคะ เศรษฐีกอบทรัพย์ก็คือ เป็นว่านที่เสี่ยงทาย นะคะ ที่ นับถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภตัวเลขนะคะ หาก ผู้ปลูกปลูกแล้วเจริญงอกงามดี ใบม้วน งอเป็นหลอดทุกใบนะคะ ถ้าลักษณะนี้นะคะ งอม้วนงอเป็นหลอดแบบนี้นะคะ เนี่ยม้วนเข้า งอเป็นหลอด ก็จะ ในช่วงนั้นจะทำการสิ่งใดก็สำเร็จ จะเป็นว่านที่บ่งบอกถึงสถานะทางการเงินในช่วงนั้นนะคะ ว่าจะทำการสิ่งใดทำธุรกิจใดก็จะประสบความสำเร็จ ความเชื่อที่สืบต่อกันมานะคะเนี่ยม้วนงอแบบนี้ทุกใบแทบทุกใบนะคะ ก็จะหน้าที่การงานก็จะมีความเจริญในหน้าที่การงานสำหรับว่านชนิดนี้นะคะ เป็นความเชื่อเช่นนั้น ดูลักษณะนะคะ นี่คือขอดทรัพย์ ทีนี้ก็มาดูอีกลักษณะหนึ่งนะคะ วันนี้ ว่าน ทุ่งเศรษฐีนะคะ ที่ใบตรงๆ ใบไม่ขอด ทำยังไงก็ไม่ขอด อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของว่านอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เราจะเรียกว่าอันนี้นะคะ ลักษณะนี้ก็คือ ตัวนี้เราจะเรียกว่าทุ่งเศรษฐีนะคะ เขาไม่ขอด แต่เป็นมงคลเหมือนกันนะคะ ความเชื่อ ประโยชน์ก็เป็นมงคลเหมือนกัน ตัวนี้คือทุ่งเศรษฐีใบเหยียดตรงแบบนี้ นะคะ ใบเขาจะเหยียดตรง ทุ่งเศรษฐี ก็เรียกอีกชื่อว่าซุ้มกระต่าย ซุ้มกระต่ายจะมีสีเขียว สีด่างนะคะ สีขาวด่าง ตัวนั้นก็จะใบเหยียดตรงแบบนี้ เรียกว่าซุ้มกระต่าย หรือเศรษฐีไส้ง่อนนะคะ ว่านเศรษฐีไส้ง่อน ซุ้มกระต่าย ทุ่งเศรษฐี ใบจะเหยียดตรง ใบจะเหยียดแบบนี้ ไม่งอนะคะ ไม่งอเป็นหลอดเหมือน ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์แบบนี้นะคะ ใบเขาจะไม่งอ แต่ความเป็นมงคลนะคะ ก็ มีเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบใบลักษณะตรงๆแบบนี้ก็หาสะสมก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าทุ่งเศรษฐีนะคะ มีสองแบบนะ วันนี้ มีว่าน เศรษฐีกอบทรัพย์ กับทุ่งเศรษฐี ทีนี้มาดูดินปลูกนะคะ ดินปลูกว่านชนิดนี้ ก็จะลักษณะเป็น นี่คือดินปลูกของเขานะคะ เนี่ย ใช้ดินร่วน ตัวนี้คือดินร่วนมีอินทรีย์วัตถุนะคะ ใครจะใช้ดินใบก้ามปูแบบนี้ได้นะคะ ก็คือดิน ร่วนระบายน้ำได้ดี มีอินทรีย์วัตถุในการปลูกว่านชนิดนี้ ก็ลักษณะแบบนี้มาปลูกกันเลยค่ะ วันนี้เปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะสำหรับว่าน ก่อนจะปลูก ก็ตัดแต่งรากเลยนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมามีแต่แกลบนะคะ มีแต่แกลบตัดออกไป ตัดรากออก เปลี่ยนดินให้ใหม่นะคะ ตัวนี้เราจะ เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ เวลาเพื่อนๆซื้อมานะคะ ส่วนใหญ่จะมีแต่แกลบนะคะ แกลบซะส่วนใหญ่ เนี่ยวันนี้จะเคาะแกลบออกเลยนะคะ เนี่ยดึงออกเลยแบบนี้ลักษณะนี้ เป็นว่านมงคลนะคะ รากเขาจะขาวเป็นกระจุกอย่างนี้แหละนะคะ แกลบตัวนี้ ธาตุอาหารก็จะค่อยๆ หมดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ แบบนี้นะคะ ตัดออกไป ใบของเขาก็จะสวยขึ้นนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ ตัดออกไปเลย นะคะ ตัดแต่งรากทุกกระถาง วันนี้จะเปลี่ยนให้เขา อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ เนี่ยลักษณะดินนะคะ แบบนี้คือไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นดินที่ไม่มีธาตุอาหารนะคะ แกลบและดินไม่มีธาตุอาหาร เคาะดินเก่าออกไป เศรษฐีกอบทรัพย์ของเรานะคะ จะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ ตัดแต่งรากลักษณะนี้นะ ใครที่มีเศรษฐีกอบทรัพย์อยู่ นานแล้วไม่โต ต้นไม่โต ใบไม่สวย เปลี่ยนเลยนะคะ เปลี่ยนดิน เรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วนำกระถาง มาเปลี่ยนกันแบบนี้ กระถางที่ใช้นะคะ ตัวนี้ก็ ให้มีขนาด ประมาณนี้นะคะ กระถางที่ใหญ่ขึ้นมา เพิ่มจาก 6 นิ้วเป็น 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะ เผื่อให้เขาเจริญเติบโต นะคะ แตกกอได้ดียิ่งขึ้น ใช้กระถางเมื่อกี้เป็นกระถางแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราเรียกว่า 6 นิ้ว ดินเก่าไม่ต้องเอามาปน ไม่ต้องเอามาใช้ เอาไปหมักใหม่ ก็จะใส่ดินใหม่เข้าไปนะคะ เอาใส่เลย ดินร่วนนะคะ ดินใบก้ามปูได้ ดินใบไม้ผุๆได้ ดินตามใต้ต้นไม้ได้ ตัวนี้เนี่ยก็จะมี สังเกตดูดินนะ มีความร่วนตัวนี้ เนี่ยว่านจะชอบดินแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ สักพักหนึ่งเขาจะแตกกออย่างสวยงาม ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ ตัวนี้จะเลี้ยงให้เป็น กอนะคะ กอสวยๆ ก็จะมาจับรวมกันแบบนี้นะคะ จับว่านมารวมกัน เพื่อจะนำไปตกแต่งในลักษณะที่ให้เป็นกอสวยๆนะคะ ใส่ลงไป ใส่ดินลงไปค่ะ ตัวนี้เราใช้เป็น ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ว่านจะชอบพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ใครมีขี้เป็ด ขี้ไก่ มูลไส้เดือน ขี้วัวนะคะ นำมาใช้ได้ เคมีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่าน อันนี้นะคะได้แล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วการปลูกว่าน เศรษฐีกอบทรัพย์วันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำน้ำ มารดให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เป็นไม้มงคลของไทยนะคะ ไม้มงคลของไทยๆ ตัวนี้มีเอาไว้ประจำบ้านเรือนคนสมัยเก่าก่อนสมัยโบราณนะคะ ก็จะนิยมปลูกเอาไว้ตั้งเอาไว้นะคะ ที่บ้านเรือนโดยทั่วๆไป เพราะว่าเป็นว่านเสี่ยงทายหลายอย่างนะคะ ใบขอดเยอะ ใบเป็นหลอดเยอะ ช่วงนั้นก็จะบ่งบอกถึงสถานะทางการเงินที่บ้านนะคะ ว่าอาจจะ เป็นไปในทิศทาง แนวทางไหนนะคะ จะทำการสิ่งใดก็สำเร็จหากว่านชนิดนี้มีหลอดเยอะๆ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบต่อกันมานะคะ เอาละค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ใครอยากรู้ข้อมูลเรื่องว่านเพิ่มเติมก็ inbox นะคะ เข้ามาคุยกันได้ในเรื่องของว่านมีมากมายหลายชนิดทั้งในทางเสน่ห์เมตตา ว่านแบ่งออกเป็นหลายชนิดนะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยม เมตตาค้าขายเสริมบารมีโชคลาภ ส่วนตัวนี้ก็เป็นว่านเสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภนะคะ เศรษฐีกอบทรัพย์หรือขอดทรัพย์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ จะเป็นในเรื่องใดก็รอติดตามนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค